ของอยากของกินที่มาพร้อม อั่น หน้าฝนก็สิเป็นอิหยังไปบ่ได้ดอกค่ะ นอกจากหน่อไม้ มื้อนี้ข้อยก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงหน่อไม้กินแบบบ้านบ้าน แบบเครื่องบ่ครบเครื่องบ่หลาย แกงหน่อไม้แค้นแค้น เมนูแกงหน่อไม้มื้อนี้ก็บ่ได้เสียเงินพอบาทค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็ปอกหน่อไม้ทำ อั่น ต้มไว้ล้างไว้ ต้มให้มันจืดเนาะ ระหว่างที่ต้มหน่อไม้อยู่นั้นน่ะ ก็เข้าสวน เข้าสวนก็เข้าสวน อั่น ข้างบ้านนั่นล่ะจ้า เข้าสวนไปหาเก็บบักแข้ง บักแข้งต้นนี้ก็เทวดาเพิ่นก็ปลูกไว้ให้ กินเบิดคุ้มคือเคยเว้าสู่ฟังหั้นล่ะจ้ะพี่น้อง งามงามบักแข้งกำลังงามค่ะช่วงนี้ ถูกฝนป่งดอกป่งหน่วยอ่อนนั่นน่ะ หน่วยอ่อนก็กินกับตำบักถั่วก็แซ่บ หน่วยแก่ก็เอามาใส่แกงหน่อไม้เนาะมื้อนี้ ของอยากของกินมื้อนี้ก็หาเอานำข้างรั้วข้างฮาวนี่ล่ะค่ะ รั้วบ้านเราแหน่ รั้วบ้านคนอื่นแหน่ อันว่าหน่อไม้หน่องามงามนี่ก็ท่านประธานเพิ่นก็สับมาให้ ก่นมาให้ค่ะ เพิ่นว่าสูนานไปเอาหลายก็เลยก่นมาให้ เราได้บักแข้งมาแล้วเราก็ทำการ อั่น แกงหน่อไม้เลย ก็แกงหน่อไม้มันก็สิคู่กับข้าวเบียร์เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเบียร์คืออิหยังติ ข้าวเบียร์ก็คือเราเอาข้าวเหนียว ข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวน่ะค่ะ เราไปหม่าน้ำจัก จักครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็แล้วแต่ความสะดวกของคนเนาะ อันนี้ข้อยหม่าใส่น้ำร้อน เพราะว่าข้อยลืมหม่าไว้ วิธีทางลัดก็คือเอาข้าวสารน่ะไปแช่กับน้ำร้อนประมาณสามสิบนาทีนี่ล่ะ เราก็ไปล้างความมัน อั่น น้ำแช่มันออกเนาะ เขาเอิ้นอิหยังดอก ความเมือกความอิหยังมันออกหั้นนะ เราก็มาตำนี่ค่ะ เราก็ใส่ อั่น แกงหน่อไม้เรามื้อนี้ นี่ใส่ข้าวเบียร์ลงไป เพราะว่าเราอยากได้ความเข้มข้น ความหนืด ความเหนียว อั่น สมัยใหม่เพิ่นก็พากันใส่แป้งข้าวเจ้าก็ได้ แป้งข้าวโพดก็ได้ ให้เพิ่มความข้นความเหนียว แต่ถ้ามีข้าวโพดข้าวเหนียวนี่แฮ่งแซ่บเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ข้าวโพดข้าวเหนียว มันสิหวานอำลำไปนำกันเลย บ่ว่าเราสิใส่หยังแต่เราก็อย่าลืมใส่ อั่น ผงชูเด้อพี่น้อง คันได้ใส่ผงชูนี่ก็ โอ๊ย แซ่บ ขาดอันอื่นขาดได้แต่อย่าขาดผงชู อันว่าแกงหน่อไม้ข้อยมื้อนี้ก็แกงหน่อไม้อ่อนตอนนั่นล่ะค่ะ แกงหน่อไม้เพียวเพียวบ่ได้ใส่ผักยางตางหญ้าอิหยังใดหลายดอก ก็มีแต่บักแข้งนั่นล่ะ สิไปเก็บ อั่น ผักขาก็แมงบ้งกินเบิดไปบ่ทันแมงบ้งค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้เพียวเพียวเนาะ เราก็มาทอดปลา ทอดปลาก็ อั่น นักล่านั่นล่ะเพิ่นไปซีดยามมื้อเช้ายามมื้อแลง โอ้ บ่ได้แม่นไปยามมื้อเช้าดอก เขาขายไปทั่ว ไปซีดยามมื้อแลง หลังจากเริ่มขายของหน้าโรงเรียนแล้วเลาก็แวะไปก็ ก็พอได้ทอดอยู่ค่ะพี่น้อง ทอดกินกับ อั่น แกงหน่อไม้กับ อั่น ตำบักถั่วเนาะมื้อนี้เนาะ พู้นน่ะ ผักปลากดปลากะแยง ก็ปรากฏว่ามันไข่หั้นนะ ปรากฏว่ามันไข่ นี่ล่ะค่ะหน้าตาแกงหน่อไม้กับทอดปลา มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ บ่มีเมนูเลิศหรูสู่กินดอกค่ะ มีแต่แกงหน่อไม้กับทอดปลานี่ล่ะ แซ่บคือเก่า